สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะคำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะเหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาหกลาวรอบดึกแล้วนะคะหกลาวรอบดึกในคลิปเดียวนะคะ ไม่ทำหลายคลิปนะ คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> มา ลาวอาเซียนเมื่อคืนเป็นยังไงล่ะพี่น้องเห็นไหมคู่หูดูโอเพิ่นมาเด้คู่หูดูโอเพิ่นมาเด้ ตัววิ่งรูดไม่มานะคะ แต่ว่าเธอมาตัวเน้นนะนี่เน้นอะไรเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ ไฮ มาศูนย์ค่ะ นะครับผม ลาวสามัคคีนะลาวสามัคคีรวยจังใดล่ะ นี่ทุกคนหนูเขียนผิดอะ ทำไมหนูเขียนเจ็ดสามสองรอบที่จริงต้องเป็นเจ็ดหนึ่งเป็นหนึ่งสามนะเอาจริงโอ้ชีวิตแก้ว ให้เป็นไร ได้ค่ะ อะไรออกอะไร เจ็ด ได้ออกอะไรสามนี้ ได้อะไร คู่หูดูโอนั่นเองนะเน้นนะจ๊ะ นี่คู่หูดูโอเน้นนะผม นี่ ติดไว้ไม่เสียหลายเด้อหนูบอกให้นะหนูบอกให้เลยนะฮะ ดูดิสองสามหนึ่งให้หนึ่งสองห้าหนึ่งสามศูนย์โอ้ย ชีวิตเฉียดฉิวเหลือเกิน ลาว วี ไอ พี มาอีกแล้วลาว วี ไอ พี มาอะไร ลาว วี ไอ พี มา อะไรอ่ะหกเจ็ดสองเจ็ดใช่ไหมทุกคนหนูจะบอกว่าตัววิ่งรูดอะเขาไม่มานะคะ เขามาอะไรคะนี่ มานะคะมาคู่หูดูโอจ้า มาคู่หูดูโอนะคะทุกคนหนูบอกแล้วว่าให้ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ จริงๆ ติดไว้ไม่เสียหายนะคะคู่หูดูโอของเรานะคะจอบเอาก็ได้ทุกคนหนูบอกเลย อ่ะมา รอบลาวสามัคคี วี พี นี่คือไม่มานะคะนี่คือไม่มา ไม่มานะคะมาอะไร มาสองค่ะ มาสองมาสองห้านะ แล้วก็สี่สองค่ะก็ได้สองไงนะคะสองเด้งเลยนะแต่อันนี้ไม่มานะคะอันนี้ก็ไม่มานะคะ แล้วก็ลาวสตาร์ลาวสตาร์ไม่มาไหม ลาวสตาร์มาสาม มาสามมาสี่ นี่ได้สองเด้งนะคะ สองเด้งเหรอ สองเด้งเนาะ สองเด้งสามเด้งไปเลยนี่ รูดสี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าข้างล่างไม่มานะ ข้างล่างคือไม่มาค่ะ เดี๋ยวมาซ่อมให้ข้างล่าง อืม มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ ลาวกาชาดมาสอง มาห้า แปดห้า เจ็ดสอง เอ มาสอง มาอะไรอ่ะ มาอะไร อืม นะจ๊ะ ไปรอบต่อไปกันเลยนะฮะ ใครตามก็ได้ตังค์ติดคู่หูดูโอไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าใครเคยตามแนวทางก็จะรู้ว่าคู่หูดูโอคืออะไรนะคะ ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งสองนะคะ นั่นคือคู่หูดูโอของเรานะ ไปตามใบนะคะทุกคน ถ้าทุกคนดูจบก็จะได้ครบหกลาวนะ ศูนย์สาม มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์ มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสาม แล้วก็มี นี่คือคู่หูดูโอของเขานะคะ นี่คือคู่ของเขานะ หนึ่งเจ็ดนะคะ สามสอง ไปตามใบนะคะทุกคน อืม นี่คือลาวอาเซียนค่ะ ลาวแรก ตามใบเลยเด้อ คน มงคล ติดไว้นะ ติดไว้นะ คู่หูดูโอ วินนะคะ คู่หูดูโอนะทุกคนติดไปด้วยนะ อ่ะ ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคี ลาว วี ไอ พี มา ลาว วี ไอ พี นะคะ ไปสามหนึ่งห้าค่ะ แล้วก็อะไร เน้นอะไรดี สามห้า อ่าเดี๋ยวเราแน่ใจไว้ให้ มีหนึ่งห้าก็ต้องมีเจ็ดห้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเจ็ดสาม อ่า นะคะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย อ่าแล้วก็ต้องมีเพิ่มเติมศูนย์ห้าไปหน่อยทุกคนแค่นี้ นะคะนี่คือตัวเน้นนะนี่คือตัวเน้นนะคะ ติดคู่หูดูโอไว้นะทุกคนติดคู่หูดูโอไว้นะ ลาว ต่างๆเนี่ยมาแน่ๆไม่ มาอยู่นะทุกคน ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด เน้นนะ นะคะอันนี้ก็คือลาว วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคีวีก็จะแบบวุ่นวายสักหน่อยหนึ่งคือแบบว่าเขาชอบสลับกันทุกคนก็เลยต้องแบบ มีตัวเน้นของเขาสองคนเนี่ยอยู่รวมกันนะคะมันก็เลยดูเยอะนะลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคีวีทุกคนก็คือจะวุ่นวายอยู่กับสองลาวนี่แหละ คือมันจะเยอะไปสักนิดนึงกว่าทุกทุกทุกลาวเลยนะคะเพราะว่าเราต้อง อามาด้วยกัน ไปหนึ่งสองศูนย์ห้า นี่นะคะ นี่คือคู่หูดูโอแล้วก็จะเติมหนึ่งสามเข้าไป หนึ่งห้า ที่จริงหนึ่งห้ามีอยู่นี่อยู่แล้วนะคะ ศูนย์ห้า ไปตามใบนะทุกคน หนูไม่อธิบายนะ เพราะว่าหนูตั้งใจเขียน ถ้าหนูไม่ตั้งใจหนูจะไปเขียนอะไรนะ <laughs> เขียนเจ็ดสามสองรอบ <laughs> อ่า นะ นะ ลาวสามัคคีวี ที่ตัวเน้นเยอะเพราะว่าต้องเอาลาว วี ไอ พี มาใส่ด้วย ลาว วี ไอ พี ได้หนึ่ง หนึ่งสามห้านั่นเองนะคะ นี่หนึ่งสามห้านี่นะคะ สำหรับตัวเน้นนะทุกคนเขาชอบสลับกัน แต่ถ้าเขาให้ไม่สนใจไม่เป็นไร ไปตามสูตรได้เลย ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ไปไม่มีสูตรหนึ่ง ไม่มีสูตรสอง ไม่มีสูตรสามอะไรทั้งนั้นนะคะ ไปสูตรหนึ่ง หิวน้ำ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้าใครจะไปเจ็ดอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เน้นนะ เน้นนะ นี่นะ ลาวสตาร์วีนะทุกคน ไปลาวกาชาด อ๋อทำไมพวกมันโฟกัสอะโอเค วิน เน้นอะไร มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามนะทุกคน กาชาดนะคะ อ่าลาวสุดท้ายแล้วลาวกาชาดนะคะ ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้ก็ครบหกลาวนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อืมนะคะ ครบ หกลาวนะคะทุกคน ชอบลาวไหนไปลาวนั้นนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะ แค่นั้นนะคะทุกคน ก็จะมาให้ทุกวันละค่ะ แบบถ้าใครชอบแนวทางของหนูก็ไปตามไปได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ